แต่ในขณะนั้นคุณยุวดีบุญคองท่านได้มา คุณคุณคุณรัตนาท่านได้มาขอวัตถุมงคลอาตมาอาตมาได้แกะเป็นรูปชูชกไปในการ เล่นการพนันที่มาเก๊า ก็ได้ผล ก็คุณรัตนาเลยบอกกล่าวถึงคุณยุวดีบุญคอง ท่านเป็น บริษัทมีเดียออฟอินเดียได้มาถ่ายทำในสมัยนั้น อาตมาทำแต่ชูชก เพราะว่าชูชกนั้นเป็นเด่นในด้านค้าขาย ซึ่งอันแรกนั้นเป็นชูชกไม้แกะซึ่งแกะ ไม้มกมัน ซึ่งการกระทำ ไม้มกมันนั้นเป็นเกี่ยวกับด้านเมตตา แล้วก็บรรจุเขาฤาษีลงไปเป็นวัตถุอาถรรพ์ของส่วนตัวของอาตมาที่ได้มาจาก ประเทศพม่า แล้วก็ เป็นเนื้อผงก็มี เนื้อผงอันนี้เป็นเนื้อผงที่งอกได้ ถ้าใครเอาไปใช้แล้ว มีโชคลาภ ปู่ชูชกก็เนื้อผงก็จะงอกเป็นขาวโพลนจะไม่เห็นปู่ชูชกเลย อันนี้เป็นเป็นว่านที่ไม่ตายอาตมานำมาจากพม่ามาทำเพื่อ แจกจ่ายให้แก่อันนี้เป็นขุนแผนด้านเสน่ห์ด้านจุงนาง อันนี้เป็นวัตถุ อาถรรพ์ชิ้นหนึ่งที่ทำมา เป็นพุทธคุณสายขาว ขุนแผนพายบัวคำซึ่งพายบัวคำนั้นอาตมาภาพพร้อมทั้ง ศิษย์สายเดียวกันได้มาทำได้มากดพิมพ์นำฤกษ์เมื่อวันที่หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งอาจารย์เนนแอร์ ได้มากดพิมพ์นำฤกษ์พร้อมด้วยกับ ฤาษีหลายๆท่านได้มาทำ วัตถุมงคลขุนแผนพายบัวคำ ซึ่งเป็น เสน่ห์พาย ล้านนาสายขาว ได้ทำมา เพื่อไว้แจกจ่ายกับบรรดาศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายตายท้องกลมแล้วก็ได้อุทิศชีวิตร่างกายเพื่อพระพุทธศาสนา อาตมาภาพ มาทำไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่คณะศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมทำบุญ ในการสร้างวัดสร้างวาในครั้งนี้โดยพร้อมกันขอเจริญพร จะพานว่าด้วยกันนะ อาจาริเยปมาเทนะ
มาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาลทังขมาทุโน
มาทุโน
พันเต
พันเต
อหังโวขมาลิกพังขมามะพันเต
ขมามะพันเต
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 ยกขึ้นยกขึ้น อ่าวาง อ้าวรับพรนะ สุทินังวานังปัจจยตานังนิปานาปัจจโยหุนตุโนอานาคตังกาเลดีละอาจารย์ วันนี้หากก็เป็นวันดีที่ถีอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีมูลศรัทธาเจ้าผู้จุคนจู้ใหญ่น้อยและยิงใจก็ได้สลงคงขาย ตกแต่งน้อมดังมาถูปะอารวมดวงดอกข้าวตอกหน่อไม้และปลาตั้งหลายมวลฝูงนี่มาปานาปมาเพื่อขมาตนตัวแห่งข้าข้าก็เจ้าก็ได้รับไว้แล้วบุญตีราศีนี่นามีมาก แม้ว่าชูเจ้าตั้งหลายได้กระทำโดยเจตนาก็ดีมาเจตนาก็ดีโดยกัดได้กระทำต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีตั้งแต่นี้ใจต่อไปขอเป็นอโหสิกรรม ขอฮือหน้าบุญอันนี้จงปกปักเจ้าทางเสียหายเสียจากข้อปีข้อวันข้อเดือนข้อยามข้อไม่รับข้อไม่ตื่นข้อไม่นั่งไม่เตียวจุ่มกับไปโจกปีโจกวันโจกเดือนโจกยาม ไปในมากระจุงไม่ดีคาเย็นไปสุขจุ่มเดียเย็นใจอยู่เจริญเจริญพุทธมงคลสมบุญโหนสมโนเป็นอุปาทิพานเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัยกัมจูพุทธศาสนาดังสมกรรมมหามริวทุกโลกาพยเวระโสกายุปทวาอเนกาอันตรายปิวินาสันตุตเตชะสาใจยะสิทธิธนังลาปังโสถีภคยังสุขังพลัง สิริอายุตวันโนจะโพกังสุสตาสตวสาจะอายุงจะสีวะสิทธิภวันตุจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอุทิสนังนิปานังปะละมังสุขังพรชนะชนาญาติโยมทั้งหลาย วัดเขาปกล้นหรือว่าวัดศรีวิไลบรรพตนั้น ตั้งอยู่ณตำบลบ้านซีบ้านมีจังหวัดลพบุรี เดินทางจากกรุงเทพระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบกว่ากิโล ผ่านวัดอัมพวัน ถึงศาลพระพรหมชิดซ้าย ข้ามสะพานยูเทิร์นโยมลงสะพานยูเทิร์นยูเทิร์นนั้น สะพานเกือกม้านั้นประมาณสองกิโลก็มาถึงป้ายป้าย ป้อมตำรวจ เชียงงา ชิดซ้ายมาประมาณสิบกิโลก็จะเห็นอบตบ้านชี เลี้ยวขวามาอีกสองกิโลครึ่งก็จะถึงวัดเขาปกโลนแล้วเจริญพร ครูบาเจ้าบุญเลิศปิยวันโน อายุห้าสิบสามพรรษาสามสิบสอง วิทยาฐานะ พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาศาสนาและปรัชญา เป็นด็อกเตอร์สาขาศาสนาและปรัชญา ได้มาอยู่นี่นั่นจะได้พัฒนาวัดได้เจริญศรัทธาคณะศรัทธาญาติโยมที่มาเดินทางมาณสถานที่นี้ หากท่านใด ปัญหาอุปสรรคในด้านหน้าที่การงานการเงินและครอบครัว ขอเจริญพรเรียนเชิญมาปรึกษาได้ วิชาความรู้ที่อาตมาร่ำเรียนพอจะแก้ไขพอจะ อนุเคราะห์แก่คณะศรัทธาญาติโยมได้พอสมควรขอเจริญพร เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ของอาตมานั้น ทางด้านมันมีด้านน้ำมัน น้ำมันนั่นเกี่ยวกับด้านน้ำมันเมตตาบารมีอาตมาได้เรียนกับครูบาสุรินทร์วัดศรีเตี้ยเกี่ยวกับปลุกเสกน้ำมันนั้นแต่อาตมานั้นเป็นเนนได้อยู่กับครูบาคำแสนทัชโกและครูบาบุญชุ่มวัดวังมุยได้เป็นคนอุปถัมภ์เมื่อปีหนึ่งแปดนั้นอาตมาภาพได้รับนิมนต์จากหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ขึ้นเสกวัตถุมงคลที่บนโบสถ์ วัดท่าสุงมาแล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเช่นนั้นก็ได้ศึกษาใฝ่เรียนในด้านไสยเวทมนต์ขาวกับครูบาอาจารย์ต่างๆในทั้งในประเทศพม่าลาวตลอดจนถึงเขมรในเขมรนั้นอาตมาภาพนั้นได้ไปร่ำเรียนวิชากับอาจารย์ หลวงปู่ เจียกที่ประเทศเขมร และก็บางครั้งได้ติดตามหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินพศสองพันห้าร้อยสามกว่าๆก่อนที่จะมาอยู่ที่วัดเขาปกรถแห่งนี้ ได้ร่ำเรียนกับครูบาอาจารย์ตลอดถึงอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์ต่างๆเขตจังหวัดศรีสะเกษก็ดี ครูบาอาจารย์สาย เสน่ห์ ด้านอาจารย์ปานที่อยู่ศรีสะเกษ ก็ได้ไปร่ำเรียนมาพอสมควรกล่าวกับคณะศรัทธาญาติโยมเกี่ยวกับทุกท่านที่จะได้มาร่วมบารมีกันในวัดเขาปกรถแห่งนี้โดยพร้อมเพรียงกันเพราะว่ามีสิ่งใดที่จะกระจัดปัดเป่าหรือแก้ไขในด้านชีวิตการหน้าที่การงานการเงินอาตมาขอเจริญพรเรียนเชิญทุกท่านได้มาที่วัดเขาปกรถแห่งนี้โดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร อาจารย์เณรแอร์กับอาตมาภาพนั้นเมื่อสมัยเป็นเณรได้ศึกษาวิชาคม ไสยเวทพร้อมกัน ในโบราณกาลนั้นการเรียนวิชาไสยเวทนั้นจะต้องเรียนคู่กัน มาว่าเรียนด้านฝักซุยหรือ ตาลยอดหินอะไรพวกนี้จะต้องเรียนกันสองคน คนหนึ่งเรียนผูกอีกคนหนึ่งต้องเรียนแก้ ซึ่งในวันนั้นนั้น อาจารย์เณรแอร์ได้มา มาสมาทานศีลแปดเพื่อจะเดินทางไปศรีสะเกษแล้วได้มาปรึกษา กิจการการงานต่างๆในฐานะ รุ่นพี่รุ่นน้องในฐานะที่ร่ำเรียนด้วยกันมาได้มาปรึกษาได้มา ขอสมาทานศีลแปดในวันนั้น ซึ่งอาจารย์เณรแอนั้นจะได้เดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่ว่าท่าน มีเหตุ บ่ได้ไปบ่ได้เดินทางไป ซึ่งอาตมาภาพนั้น ได้รู้จักมักจีกับอาจารย์เณรแอนั้นได้ประมาณเกือบ สามสิบกว่าปีเมื่อสมัยเป็นเณรร่วมกันมา แล้วก็ท่านไปเรียนด้านด้านด้านนั้นอาตมาเองก็ได้กลับไปอยู่พม่าอาจารย์สายเดียวกันขอเจริญพร อาเน อารามุเขเตภุมาจยันตุเทวสลาวิสเมขทปานากาทิตันตาสันติเกยมนิวัจนังสาทวุโนสุนันตุธัมมสวนกาโลอยัมทันตา ธัมมสวนกาโลอยัมทันตาธัมมสวนกาโลอยัมทันตาสาธุสาธุปิสนุครูบาอาจารย์เจ้า สามสิบไปก่อนหน้าห้าสิบไปตั้งหลังยังกยังก็ปันโตคู่ก็และกูตาคู่ป่าและกูยังกูสั่งและกูสอนกูสปะยันมุนคาถาคุณสุเทวฤาษี คุณวาสุเทพฤาษีคุณปุษยแท้คุณเจ้าหลงกำแพงจุงมาประสิทธิ์ประสาวิชาคมคาจะทำการเป็นกำลังคน วิหาวัตถุมงคลอยู่เบื้องหน้านี้ขอครูบาอาจารย์เจ้าจงชี้พระโขชิติจังจิกัมมังทิตพังยถาคโถจิริเตโจจะโยนิจัง
เดี๋ยว ขึ้นมา เชิญเชิญ นะ ใช่อาจารย์ มาดิ ดูได้
ก็คือ
ห้อยนะ ห้อยนะ
นี่จะทำนะ รับผิดชอบเลย ปลุกเสกกุมาร ได้ไม่พอแล้ว ติดจอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมานะฮะอีกสำนักหนึ่งหรือเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่พระอาจารย์อยู่นะอาจารย์บุญเลิศอยู่นะครับ ก็เห็นกันอยู่นะครับว่าท่านกำลังถือกุมารอยู่นะกุมารน้อยกุมารน้อยคือเป็นกุมารเทพนะไม่ใช่ลูกเทพนะครับ แยกประเด็นกันให้ถูกนะแต่ว่านี่คือนะเป็นกุมารเทพนะกุมารเทพนี่มีความหมายนะมีความหมายมากมายทีเดียวนะคือหลายอย่างนะเดี๋ยวจะอธิบายตอนหลังจะเป็นตอนตอนตอนไปที่เห็นก็อย่างนี้นะฮะอาจารย์ท่านปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในบาทนี้ก็จะเป็นเป็นของสีผึ้งนะครับ ที่เป็นอาจารย์นายฐานจิตนะฮะปลุกเสกมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสีผึ้งเนี่ยไหลวาระนะครับซื้อเนี่ยนะผู้ชมดูสักนิดนึงฮะ อันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องมาใส่นะครับเป็นเป็นขี้ผึ้ง ของเกี่ยวกับค้าขายเมตตา
ค้าเมตตาค้าขาย
นะครับเมตตาค้าขาย อันนี้จะเป็นเป็นกุมารเนี่ยอาจารย์เนี่ยจะจะขอได้ หรือจะขออธิษฐานจิตหรือจะขอทางด้านไหนก็ได้ใช่ไหมปกติ
อืม ใช่ใช่ใช่เป็นกุมารเทพไม่ใช่ลูกเทพ กุมารเทพนี่คือ
ยังไม่รู้เลย
ผู้ที่ยังไม่ได้เข้านิพพานหรือไม่ได้ไปนี่ก็เป็นจุติเป็นเทพ
ดูหาดใหญ่ ดูหาดใหญ่ป่ะ
ที่จะช่วยเหลือทำมาค้าขายช่วยเหลือ ให้ทุกคน ได้พ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยเพื่อจะได้เสริมสร้างบารมีของ กุมารเทพองค์นี้ ถ้าคือว่าท่านมาจุติเอาดวงจิตท่านมาอยู่ในนี้เพื่อจะช่วยเหลือ ให้ ญาติโยมเพื่อจะให้
นี่ก็ทำมาให้ใหม่
บารมีญาติโยมจะส่งสูงท่านได้ไปจ
มันไม่ลึก อันนั้นุทำมันลึกเลย
ติที่ภพดีกว่านี้ อ่าไม่ใช่กุมารทองสาย
เย็นนี้เมื่อเช้านี้
สัมภเวสี
สัมภเวสีเป็นกุมารทองสายเทพที่ค่อนข้างจะสูงกว่าสัมภเวสีเยอะหน่อย ขึ้นมาเพื่อจะไปจุติรอจุติเป็น มนุษย์หรือเป็นอะไรต่อไปแต่ข้างในนี้บรรจุมวลสารต่างๆข้างในนี้ มีสื่อข้างในนี้แล้ว
ครับ
คำว่ามวลสารนี่คล้ายๆเหมือนว่าเรามีโทรศัพท์ จะต้องมีแบตมีอะไรแต่ข้างในนี้มีหมดแล้วมีเป็นสื่อแล้วสื่อกับ
ผู้ชมก็เช่าบูชาได้นะครับรายได้ก็จะมาจัดสร้างองค์พระองค์แม่ใช่ไหมฮะ
โอ้แม่อ่าช้าช่างโบสถ์ด้วยช่างโบสถ์ปีนี้จะวางศิลาฤกษ์วันที่หนึ่งพฤศจิกาโดยหม่อมเจ้าหญิงมารินีมงคลยุคนท่านจะเสด็จเป็นองค์ประธานวางศิลาฤกษ์
ครับ
ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
ท่านผู้ชมจะพอเข้าใจพอกระจ่างนะอธิบายวิธีพิธีต่างๆ วิธีปลูกกุมารต่างๆครับเราจะมีคาถาให้ท่านนะปลูกเสกกุมารต่างๆแล้วก็วิธีควบคุมต่างๆกุมารขอพรยังไงทำไงให้เราจะ ให้ท่านนะครับติดตามกันตอนต่อไปนะครับ พึ่งนะไม่ถึงบาทนะครับท่านผู้ชม